สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวโซล่าปั๊ม ACDC 1,500 วัตต์รุ่น 15.5Q นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยปั๊มนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ ประมาณนี้ อย่างเช่นจะมีพวก เทปพันละลาย เทปพันสายไฟ แล้วก็ เทปพันเกลียวนะครับผม แล้วก็อื่นๆนะครับ ที่ต้องใช้ในการติดตั้งนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวปั๊มก็จะมีการห่อด้วยกันกระแทกแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เอากันกระแทกออกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือในส่วนของมอเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของใบพัดนะครับ มาดูสเปคปั๊มกันนะครับ ปั๊มตัวนี้เป็นยี่ห้อดิฟูนะครับผม รุ่น 4DLR 15.5-65-200-1500 นะครับ แล้วก็ขีด A/D นะครับ สเปคของมันก็คือ Max Flow อยู่ที่ 15.5Q นะครับ แล้วก็ Max Head จะอยู่ที่ 65 เมตรนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับผม ปั๊มตัวนี้เป็นรุ่น ACDC นะครับ ซึ่งสามารถจ่ายไฟ 220 โวลต์กับไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์พร้อมกันได้เลยนะครับผม Input AC จะรองรับตั้งแต่ 85 โวลต์จนถึง 280 โวลต์นะครับ ส่วน DC จะรองรับตั้งแต่ 80 โวลต์จนถึง 420 โวลต์นะครับ ส่วนทางน้ำออกจะเป็นทองเหลืองนะครับ อย่างดีนะครับ ไม่ขึ้นสนิม แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาดท่อออก 2 นิ้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ขึ้นสนิม ในส่วนของฝาปิดของมอเตอร์ก็เป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นทองเหลืองอย่างดี ไม่ขึ้นสนิมด้วยกันนะครับผม ในส่วนของมอเตอร์ก็จะมีการยิงเลเซอร์รายละเอียดแบบนี้นะครับผม ที่สำคัญตรงนี้นะครับผม ตัวนี้คือ serial number นะครับ จะใช้ในการอ้างอิงเวลาส่งเคลมกรณีที่ปั๊มมีปัญหานะครับผม ตรงนี้ ส่วนกล่องควบคุมแกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีตัวกันกระแทกหุ้มอย่างดีนะครับผม กล่องควบคุมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีจอแสดงสถานะต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสเปคของกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนี้นะครับผม ACDC 200 โวลต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Input Voltage ที่เป็น AC นะครับ รองรับตั้งแต่ 85 โวลต์จนถึง 280 โวลต์นะครับ แล้วก็ Input Voltage DC รองรับตั้งแต่ 80 โวลต์จนถึง 420 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสสูงสุดที่มันรับได้ก็คือ 17 แอมป์นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ ส่วนด้านหลังก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ซึ่งทำให้กล่องสามารถทำงานได้ดีด้วยนะครับผมตัวนี้ ส่วนในการเปิดฝาตรงนี้นะครับผม มันมีน็อตหกเหลี่ยม ขันไว้อยู่นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ในการหมุนน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม terminal ตรงนี้จะเป็นจุดเข้าสายโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งจะมี หัว MC4 ให้เข้าง่ายๆตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมี N กับ L นะครับ ที่จะต้องเข้าไฟ 220 โวลต์ และ Terminal E ตัวนี้จะมีไว้สำหรับต่อลง ground นะครับผม แล้วก็ UVW ตัวนี้จะเป็น Terminal ที่ต่อกับมอเตอร์นะครับ ส่วนพวก Terminal พวกนี้จะใช้ในการต่อกับแท้งน้ำนะครับผม ส่วนด้านข้างกล่องมันจะมี wiring บอกด้วยนะครับผม แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ควรจะผ่าน circuit breaker ด้วยนะครับผม ส่วน terminal NL นี้จะเป็น ไฟที่มาจาก 220 โวลต์นะครับ ก็ควรจะผ่านเบรกเกอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ E จะเป็นระบบ ground นะครับผม ซึ่งเราควรจะต่อด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับผม แล้วก็ UVW จะเป็น terminal ที่ต่อกับ solar pump นะครับผม แล้วก็ TS กับ Common จะเป็นการต่อกับลูกลอยนะครับผม ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการต่อ TL กับ Common ด้วยก็สามารถซื้อลูกลอยมาเพิ่มได้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากปั๊ม ACDC 1,500 วัตต์ รุ่น 15.5Q ตัวนี้ด้วยนะครับผม ส่วนผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ